แอฟ ทักษอรร้องเสียงหลงหลังควงหนุ่มออกเดทเกือบหลุดชื่อพิธา เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบแถมงานก็ยังเข้ามาเพียบซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษแถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วยล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรควงหนุ่มออกเดทเกือบหลุดชื่อพิจุดๆเจ้าตัวรีบเบรกแทบไม่ทันโดยแอฟ ทักษอรได้ใช้วันว่างจากการทำงานนัดเพื่อนไปทานข้าวซึ่งก็คือไตเติ้ลกิตติภักดิ์และเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของแอฟ ทักษอรแต่งานนี้กลับมีเรื่องราวที่ทำให้แฟนคลับกรี๊ดกันเมื่อทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์คลิปลงสตอรี่พร้อมกล่าวว่าวันนี้มีคนชวนออกเดทเรามาออกเดทกับชายหนุ่มก่อนจะเฉลยคู่เดทและหันกล้องไปทางไตเติ้ลซึ่งทางด้านไตเติ้ลก็แอบแซวว่าอันนี้พี่อะไรดีครับหรือว่าพี่ทานทำเอาทางด้านแอฟ ทักษอรร้องอื้อหือเสียงหลงก่อนตอบกลับไปว่าอย่าพูดผิดนะคะเดี๋ยวเรื่องเปลี่ยนงานเข้างานเข้า